EP นี้นะคะ EP ที่ 2 เราจะพาทุกคนไปเที่ยวในแถบจังหวัดอิชิกาวะกันค่ะ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีทั้งทริปการทัศนศึกษากับทางมหาลัยนะคะ แล้วก็การเที่ยวของเราเองนะคะ <laughs> เที่ยวจนเพื่อนบางคนถามว่านี่มาเที่ยวหรือมาเรียน ก็เป็นว่าเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ EP นี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะเล่าเรื่องผ่านรูปเช่นเดิมค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีรูปอะไรบ้าง แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ รูปแรกมายืนอยู่หน้าตู้ ATM ด้วยท่าทางแบบนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ก็คือเราได้เงินเดือนครั้งแรก ต้องบอกกันว่าเรามาเรียนที่โครงการแลกเปลี่ยนนี้เนี่ย นอกจากเราจะได้ทุนการศึกษาค่าเทอมแล้วนะคะ รายวิชาต่างๆแล้ว เขายังมีทุนค่าใช้จ่ายส่วนตัวรายเดือนให้เราด้วยนะคะ ซึ่งตอนที่เราไปเนี่ยเราได้เดือนละ 88,000 เยน ตกประมาณ 20,000 นิดๆ 20,000 บาทนะคะ ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นแบบประหยัดนะ เราทำอาหารกินเองนะคะ แล้วก็เราเนี่ยแบ่งเงินเป็นเงินจ่ายค่าเช่าบ้านเดือนละ 33,000 เยน แล้วก็ค่ากินค่าอยู่ก็ประมาณ 40,000 3-40,000 เยนประมาณนี้นะคะ เราก็จะมีเงินเหลือเป็นค่าเดินทางค่าเที่ยวอะไรเงี้ยประมาณ 3-40,000 เยนต่อเดือน ก็แน่นอนว่างกๆอย่างเรานะคะ <laughs> ก็จะเอาเงินส่วนที่เราเก็บไว้ได้เนี่ยเอาไปเที่ยวค่ะ จริงๆอะถ้าใครที่เป็นสายประหยัดนะ คือซื้อของใน อีออนเนี่ยมันจะมีวันที่ของลดราคา ซึ่งของลดราคาเนี่ยถูกมาก ถูกกว่าเดิมแบบ 10 20 30 40 50% ก็มี ก็จะไปซื้อวันนั้นเก็บเอาไว้แช่ช่องฟรีซเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เอามาทำกินทีหลัง นี่ก็จะเป็นการประหยัดเงินทำให้เรามีเงินเหลือ เอาไปเที่ยวต่อได้อีกเยอะเลยนะคะ รูปนี้นะคะ คือทัศนศึกษาครั้งแรกกับคลาสภาษาญี่ปุ่นที่หมู่บ้านมรดกโลกชิรากาวะโก วันที่ 1 พฤศจิกายน 2014 นั่นเอง ก็มีเพื่อนหลายสัญชาติมากเลย ทั้งอินโดนีเซีย จีน ไต้หวัน ฮ่องกง มาเล แล้วก็คนไทย ซึ่งการไปทัศนศึกษาครั้งนี้นะคะ อาจารย์ไม่มีการบ้านให้เราทำ <laughs> แต่อย่างใด เราไม่ต้องกลับมาเขียนรายงานส่งเลย at all ก็คืออาจารย์เนี่ยเขาให้ไปเที่ยวแบบสบายใจได้เลยนะคะ ก็เนี่ยในรูปก็ยืนถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมักจะมาถ่ายรูปกันจุดนี้นะคะ เป็นจุดนักท่องเที่ยวเลยทีเดียว รูปที่2หมู่บ้านชิรากาวะโกทำไมต้องไปทัศนศึกษาที่หมู่บ้านชิรากาวะโก เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ หมู่บ้านชิรากาวะโกเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดกิฟุ ซึ่งห่างจากจังหวัดอิชิกาวะโดยรถบัสประมาณ 2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันอยู่ใกล้มาก แล้วก็ข้อ 2 หมู่บ้านมรดกโลกชิรากาวะโกเนี่ยเป็นหนึ่งในมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่ได้รับคัดเลือกจากองค์กรยูเนสโกเลย นี่ก็คือเหตุผลที่มหาลัยพาพวกเราไปทัศนศึกษาที่หมู่บ้านชิรากาวะโกครั้งนี้ค่ะข้อมูลคร่าวๆของหมู่บ้านชิรากาวะโกนะคะ ก็คือหมู่บ้านชิรากาวะโกเนี่ยมีการสร้างบ้านที่เรียกว่ากัชโชซุคุริซึ่งเป็นการสร้างบ้านแบบไม่ใช้ตะปูไม่ใช้เหล็ก แต่ว่าจะใช้วัสดุธรรมชาติที่หาได้ในบริเวณท้องถิ่นนั้นนะคะอย่างเช่นพวกไม้หรือพวกฟางนะคะ ซึ่งหลังคาเนี่ยเขาสร้างแบบพิเศษก็คือมีการสร้างแบบคนพนมมือเป็นแบบนี้นะคะ คนพนมมือ เพื่อป้องกันหิมะทำลายหลังคาในหน้าหนาว เขาบอกว่าหน้าหนาวที่นี่เนี่ยหิมะจะตกหนักมาก เขาก็เลยต้องสร้างหลังคาที่มันมีความลาดชันลงมาแบบคนพนมมือแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้หิมะที่มันตกลงมาเยอะๆเนี่ยมันทับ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 กัน แล้วมันก็จะมีน้ำหนักมาก มันมีน้ำหนักมากขนาดที่มันจะทำลายหลังคาให้พังเลย ให้พังลงมาได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องสร้างให้หลังคาเนี่ยเป็นรูปทรงพนมมือแบบนี้ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยหิมะมันจะทับถมกันยาก เพราะว่าเวลาที่มันตกลงมามันก็จะไหลลงที่พื้นหมด มันก็จะไม่ทับถมกัน แล้วมันก็จะทำให้หลังคาเนี่ยอยู่ได้นานนั่นเองค่ะ ซึ่งไอ้หลังคาที่มีความโดดเด่นแบบนี้แหละ เป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นแบบนี้นะคะ ทำให้หมู่บ้านนี้ได้รับการรับรองเป็นมรดกโลกนั่นเองค่ะ มีความรู้ มีสาระ รูปต่อไปค่ะ รูปพริกแห้ง ถ้าเวลาที่เราเดินไปเที่ยวที่หมู่บ้านชิรากาวะโกเนี่ย เรามักจะเห็นบ้านต่างๆ เขาแขวนพริกแห้งแบบเนี้ย เป็นพวงๆแบบเนี้ยเอาไว้ที่ข้างๆบ้านหรือไว้หน้าบ้านอะไรอย่างงี้นะคะ ถ้าเป็นที่ไทยเนี่ยก็คงจะตากเอาไว้ทำพริกแห้งใช่ไหม แต่ว่าที่หมู่บ้านนี้นะคะ ที่หมู่บ้านชิรากาวะโกเนี่ยเขาตากพริกแห้ง เพราะเขาเชื่อว่าการแขวนพริกแห้งที่หน้าบ้านเนี่ยจะเป็นเครื่องรางที่จะช่วยรักษาสุขภาพของคนในบ้านนั่นเอง โดยเฉพาะใครที่ต้องการลูกชาย ใครที่อยากได้ลูกชายนะคะ เขาจะแขวนพริกแห้งเอาไว้หน้าบ้าน เพื่อที่จะต้องการลูกชายนั่นแหละเป็นเครื่องรางนั่นเองนะคะ ก็ที่หมู่บ้านชิรากาวะโกเนี่ยเขาก็จะขายพริกแห้งแบบนี้ด้วยนะคะ เราก็สามารถไปซื้อได้อยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ ประมาณ 300 เยนนั่นเอง 1 พวงนะคะ รูปต่อมาค่ะ ตารางเวลารถบัส <laughs> นี่คือตารางป้ายบัสจากอีออนไปมหาลัยเรา ป้ายรถบัสของญี่ปุ่น มันมีความแตกต่างจากป้ายรถบัสของไทยตรงที่ว่าเขามีเวลาออกของรถบัสชัดเจนนะคะ อย่างในรูปเนี้ยก็คือจะเห็นเลยว่าป้ายบัสแสดงวันที่มีรถวิ่ง มีรถสายอะไรผ่าน ไปลงสถานีไปทางไหน เวลารถออกกี่โมง ก็ทำให้คนที่จะใช้บริการรถสาธารณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถคำนวณเวลาการเดินทางของตัวเองได้ เพราะว่าบัสที่นี่ค่อนข้างที่จะตรงเวลามาก คือเลทมากที่สุดก็คือไม่เกิน 5 นาทีนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถดูเส้นทางรถบัสผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่น Google Map หรือว่า Apple Map อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วใน Google Map เนี่ยเขายังบอกราคาค่าตั๋วของรถบัสเอาไว้ด้วยนะคะ ใครที่มาญี่ปุ่นก็เปิด Google Map แล้วก็เช็คสถานที่ที่เราจะไป เช็คสถานที่ปลายทาง แล้วก็เลือกรถบัสอะไรเงี้ยได้เลย เขาก็จะขึ้นราคารถบัสมาเลยนะว่าราคาเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือสะดวกมาก รูปหมู่บ้านฮิกาชิชายะ <laughs> รูปนี้ก็จะเป็นการท่องเที่ยวแบบเที่ยวหนักมากนะคะ รูปนี้เป็นรูปหมู่บ้านฮิกาชิชายะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านโรงน้ำชาเก่าแก่ของญี่ปุ่น เป็นย่านโรงน้ำชาที่เก่าและมีชื่อเสียงมากที่สุดในจังหวัดอิชิกาวะเลย เรียกว่ามีชื่อเสียงเป็นรองแค่ย่านของเกียวโตนั่นเองนะคะ บางคนเนี่ยสงสัยว่าย่านโรงน้ำชาคืออะไร เขาคือที่ซื้อขายชากันหรือเปล่า ขายชาเขียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าย่านโรงน้ำชาไม่ใช่แหล่งซื้อขายชานะคะ <laughs> มันคือย่านโรงน้ำชาเนี่ยคือสถานที่สถานบันเทิงสมัยก่อน สมัยเอโดะอะค่ะ เขาจะมีสถานบันเทิงใช่ไหม ก็เหมือนสมัยเนี้ย สมัยนี้ที่มีผับใช่ไหม ย่านโรงน้ำชาเนี่ยก็คือเหมือนสถานบันเทิงสมัยเอโดะนั่นเอง ซึ่งมันเป็นย่านที่พวกพ่อค้าหรือว่าพวกคนชั้นสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะแวะเวียนมาเที่ยวเล่นมาดื่มกินอะไรอย่างงี้ แล้วก็แวะมาดูการแสดงการเต้นรำของเกอิชาด้วย ไม่ใช่ที่ขายชาแต่อย่างใดนะ <laughs> ก็ณปัจจุบันนะคะ ฮิกาชิชายะเนี่ยยังมีการแสดงเกอิชาให้ได้ดูกันอยู่นะ ใครที่มาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็แวะมาดูเกอิชาที่หมู่บ้านโรงน้ำชาฮิกาชิชายะได้นะคะ รูปต่อมานะคะก็คือศาลเจ้าใกล้ๆหมู่บ้านนั่นเอง ก็คือเราไปเนี่ยเป็นช่วงใบไม้แดงนะคะ เราไปเที่ยวกับรูมเมทเนาะ เป็นช่วงใบไม้แดงเราก็เลยถ่ายรูป เก็บบรรยากาศต่างๆมานะคะ นี่สวยงามมาก รูปต่อมานะคะ นี่ก็คือคู่แต่งงานที่มาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งที่ศาลเจ้าบริเวณใกล้กับฮิกาชิชายะนั่นเอง คือเราอะโชคดีมากที่ได้ไปเห็นชาวญี่ปุ่นในชุดแต่งงานสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยขออนุญาตเขาถ่ายรูปมาแล้วเขาก็โอเคถ่ายรูปแล้วก็ชู2นิ้วให้เราด้วยนะคะ ในรูปเนี่ยก็คือเจ้าสาวเนี่ยนะคะเขาใส่ชุดแต่งงานแบบญี่ปุ่นเลย เป็นผ้าสีขาวบริสุทธิ์หลายๆชิ้นเอามาใส่ทับๆกันนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยใส่ข้างบนมีเหมือนหมวกใช่ไหมเนี่ยก็คือเป็นผ้าฝ้ายนั่นเองนะคะ ที่เขาจะใส่ในช่วงฤดูหนาว เพราะว่าอากาศมันหนาวมากเนาะเขาก็จะใส่ชุดแต่งงานแบบนี้แหละค่ะ ส่วนเจ้าบ่าวเนี่ยก็ใส่สูทธรรมดาเลย ก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งกันในศาลเจ้านะคะ แล้วเราก็เดินจากฮิกาชิชายะมาที่ปราสาท Kanazawa หรือว่าสวนเคนโรกุเอ็นที่มันอยู่ติดกันนั่นเองนะคะ ก็คือทริปนี้เนี่ยเราไปกับรูมเมทอีก 3 คนเนาะ โดยที่เราเดินจากฮิกาชิชายะมาถึงปราสาท Kanazawa ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ เพราะว่ารถบัสแพงมาก <laughs> แล้วเราสายประหยัดกันทั้งแก๊งนะคะ ก็เลยเดิน นี่ก็คือปราสาทรอบนอกของปราสาท Kanazawa นะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์เด็ดประจำ Kanazawa อีกเช่นกัน คืนนี้เนี่ยที่ปราสาท Kanazawa และที่สวนเคนโรคุเอ็นนะคะ เป็นสวนที่อยู่ตรงข้ามกับปราสาท Kanazawa เขามีจัดแสดง light up หรือว่าเป็นการแสดงไฟในสวนเคนโรคุเอ็นด้วย เราก็เลยเดินมาเที่ยวกันที่งานนี้แหละค่ะ เขาเปิดให้ฟรีนะคะ แวะมาดูกันได้ เดินไปเดินมาก็กลางคืนแล้วนะคะ นี่ก็คืองานแสดงไฟในสวนเคนโรคุเอ็นตอนกลางคืนนั่นเอง ใครที่มาเที่ยว Kanazawa ตอนกลางคืนก็แวะมาเที่ยวในช่วงที่เขามีเปิด light up นะ ก็แวะมาเที่ยวได้ แต่จะบอกว่า light up ที่นี่ต้องเช็คตารางเวลานะคะ เพราะว่าเขาจะมีบอกตารางเวลาอยู่ในเว็บไซต์เนาะ ใครที่จะมาเที่ยวดู light up ก็เช็คตารางเวลาให้ดีนะคะ <laughs> ว่าวันที่มาเนี่ยเขามี light up หรือเปล่านะคะ มิฉะนั้นจะมาแล้วก็จะไม่ได้เข้าไปดูนะคะ ถ้าวันไหนที่เขาไม่มี light up ก็คือผีหลอกนะคะ ไม่มี แสงไฟในเมืองนะคะ นอกจากเราดูไฟในเคนโรคุเอ็นแล้ว เราก็ยังแอบไปดูไฟในเมือง Kanazawa ด้วย เพราะว่าช่วงที่เราไปเป็นช่วงฤดูหนาว ซึ่งใกล้กับช่วงคริสต์มาสนะคะ เขาก็จะมีการประดับประดาไฟตามต้นไม้ต่างๆ อะไรอย่างนี้ในเมืองเนาะ ก็สวยงามไปอีกแบบค่ะ และนี่ก็คืออะไร เวลาที่เราเดินในญี่ปุ่นในช่วงหน้าหนาวอะไรเงี้ย ใครที่เคยมาญี่ปุ่นเนาะแล้วมาเดินเที่ยวในญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ช่วงหน้าหนาวอ่ะ อาจจะเคยเห็นนะคะ ตามข้างทางตามฟุตบาทอะไรเงี้ย จะเคยเห็นไอ้ต้นกะหล่ำปีแบบเนี้ย หน้าตาแบบเนี้ย อยู่ข้างทาง ซึ่งเรามาครั้งแรกเราก็ตกใจว่า เฮ้ย ทำไมเขาปลูกกะหล่ำปีเอาไว้ข้างทางบนฟุตบาทอย่างงี้ เอ้ย เราก็เลยด้วยความสงสัย เราก็เลยไป search หาข้อมูลว่า อีกะหล่ำปีที่มันอยู่ข้างฟุตบาทในญี่ปุ่นที่เขาปลูกแบบเป็นไม้ประดับอ่ะ มันคืออะไร ทำไมเขาถึงเอามาปลูกประดับแบบนี้ เขาไม่เอาไปกินหรอ มันกินได้ไหมอะไรอย่างงี้ เราก็เลยไป search มา ปรากฏว่าอีต้นกะหล่ำปีต้นเนี้ย ไอ้ต้นที่มันเป็นลายแบบเนี้ยที่เขาปลูกอยู่ฟุตบาทข้างถนนนะคะ มันมีชื่อว่าปูเล่ ภาษาไทย คนไทยเขาเรียกว่าปูเล่หรือเปล่าไม่แน่ใจ มันเป็นกะหล่ำปีประดับค่ะ ซึ่งกะหล่ำปี ประดับเนี่ยนางก็จะมีสีสันมีหน้าตาสวยงามแปลกๆแปลกๆประหลาดนิดนึงก็มีสีขาวมีสีเขียวมีสีม่วงอะไรอย่างงี้เนาะมันก็ให้ความสวยงามแล้วก็เลี้ยงดูง่ายในหน้าหนาวนะคะไม่ต้องดูอะไรมากแถมยังโตได้ในฤดูหนาวด้วยนะคะ เขาก็เลยปลูกกันเอาไว้ที่ฟุตบาทเพื่อความสวยงามอะไรอย่างงี้ ในญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ต่อมาเที่ยวเที่ยวแล้วก็เที่ยว <laughs> รูปนี้เนี่ยก็คือเราถ่ายกับจางสาวเวียดนามแล้วก็บิชูก็คือสาวไต้หวันนั่นเองนะ <laughs> ไต้หวันสาวเวียดนามกับไต้หวันนะคะก็คือเราพากันไปเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์ของเราเพราะว่าเราเก็บเงินเอาไว้เที่ยวนะคะ <laughs> ก็ต้องใช้ให้คุ้มก่อนที่จะไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะก็เลยไปเที่ยวนี่เราไปเที่ยวกันที่อีออนที่คาโฮกุนะคะห้างอีออนก็ระหว่างทางก็แวะตามธรรมชาติหลายที่เลยนะคะทั้งเขื่อนทั้งภูเขาก็เรียกว่าคาโฮกุที่เราไปเที่ยวเนี่ยเป็นแบบแถบนอกเมืองของจังหวัดอิชิกาวะเลยบรรยากาศก็จะมีความเป็นทุ่งนาเป็นภูเขา อะไรแบบนี้แหละค่ะก็ไปดูบรรยากาศกันดีกว่า
Before sunrise? Yeah. The story happens in
และแล้วเราก็ได้เห็นหิมะครั้งแรกในชีวิตเนาะหิมะสีขาวโพลนที่มาพร้อมกับความหนาวจนขาแข็ง <laughs> ตื่นเต้นมากจำได้ว่าปีที่เราไปญี่ปุ่นเนี่ยเป็นปีที่หิมะตกเร็วมากแล้วก็ตกหนักมากก็คือปกติ Kanazawa เนี่ยหิมะจะตกช่วงหลังปีใหม่ไปแล้วแต่ปีที่เราไปนะคะหิมะตกตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสก่อนวันที่ 25 ธันวาซึ่งเป็นอะไรที่ Amazing มาก เหมือนเราไปกับพร้อมกับหายนะหรือเปล่า <laughs> ก็คือหิมะตกเร็วมากนะคะเราก็เลยได้เล่นหิมะกันตั้งแต่ 3 เดือนแรกในญี่ปุ่นเลยคือตั้งแต่เดือนธันวาเลยนะคะตื่นเต้นมาก นี่หิมะก็เนี่ยแหละค่ะ ปั๊บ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  แล้วเราก็มาเที่ยวปราสาท Kanazawa กันอีกรอบ <laughs> นี่ก็คือในรูปเนี่ยคือ3สาวมีเบนมีเราแล้วก็มีซีเวนเป็นรูมเมทเรานะคะ ก็มาเที่ยวที่สวนเคนโรกุเอ็นแล้วก็ปราสาท Kanazawa เลยรอบนี้ ได้เห็นบรรยากาศหิมะตกก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศแตกต่างกันมากกับช่วงใบไม้แดงหรือใบไม้ร่วงนะคะก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในวิดีโอกันดีกว่าว่ามีเป็นยังไงบ้างนะคะ
Okay, Kenroku-en is very nice. 綺麗ですね。
นี่ ก็คือหนาวขาแข็งเลยบอกเลย เที่ยวมาเยอะแหละ ทีนี้เรามาพูดถึงบรรยากาศใน laboratory กัน <laughs> บางคนบอกจะพูดภาษาอังกฤษทำไมนะคะ ก็นี่ก็คือบรรยากาศในห้องวิจัยห้องแลบของเรานั่นเอง ที่แลบเราเนี่ยก็คือมีผู้ชายล้วน 100% นะคะ แลบของเรานะคะ ไม่เคยมีนักเรียนหญิงเลย แล้วก็จากนี้ก็คิดว่าคงไม่มีนักเรียนหญิงคนไหนมาเรียนด้วย <laughs> มีเรานะคะเป็นนักเรียนหญิงคนแรกเลย แล้วก็เป็นคนเดียวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตอนที่เราไปเรียนเนี่ยหนึ่งเลยนะคะ เราจะเป็นคนที่ได้รับตำแหน่งสวยที่สุดในแลบนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า มีผู้หญิงอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนแรกคนเดียวด้วย และคนสุดท้ายด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ บรรยากาศในแลบนะคะ ก็มีความคล้ายออฟฟิศมาก เป็นแบบมีอะไรอะ มีโต๊ะใช่ไหม มีแผงกั้นไม่ให้แบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือตอนที่เราไปเห็นครั้งแรกนะ เราตกใจเลยว่าเฮ้ย บรรยากาศมันเคร่งเครียดมาก แล้วตอนที่เดินเข้าไปในห้องนะ มันเงียบมากเลยค่ะ แลบ ในตึกหนึ่งอะ มันจะแบ่งเป็นชั้นหลายๆชั้นใช่ไหม แต่ละชั้นก็จะแบ่งเป็นโซนห้องแลบแต่ละโซน อย่างชั้นเราเนี่ย เราอยู่ชั้น 5 โซนที่2 เราอยู่โซนที่2 ชั้น 5 ซึ่งในโซนที่2เนี่ยมันก็จะมีแลบประมาณ3แลบนะคะ รวมอยู่ในนั้น แลบเราเนี่ยก็เป็นแลบเล็กๆ แลบนึงอยู่ตรงกลางเนาะ แต่ระหว่าง 1 2 3 เนี่ย เราทางที่เราเดินเข้าไปอ่ะ เราต้องผ่านแลบ1แลบ2ก่อน ระหว่างทางที่เราเดินไปจะบอกว่ามันเงียบมาก คือเราได้ยินเสียงเดินดังกว่าเสียงคุยอีกอะค่ะ แล้วก็ในแลบนึงเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นโต๊ะทำงานของใครของมันเลยนะคะ ได้โต๊ะทำงานส่วนตัวด้วย แล้วก็ได้คอมพิวเตอร์ส่วนตัวด้วยนะคะ เขาแจกคอมให้ แจกโต๊ะให้ เอาไปเรียนทำวิจัยให้เต็มที่เลยค่ะ จะบอกว่าตอนที่เรานั่งทำงานอะ เราเกร็งมากเลยนะ เราเครียดแล้วเราก็เกร็งมาก เกร็งแบบไม่กล้าขยับเลยอะ เพราะว่าเขามันเงียบมาก เงียบจนบางทีเราแบบเขานั่งกันน้ำลายบูดอย่างวะ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ แบบ นั่งจนรู้สึกน้ำลายบูดแล้วนะ ยังไม่คุยอะไรกันเลยเหรอ <laughs> นึกออกปะ แล้วแลบของเรานะคะ ก็มีกฎก็คือต้องมาเข้าแลบตอนเช้าตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทุกคนนะคะ ต้องมาเข้าแลบด้วย แล้วก็เราจะมี meeting ก็คือทำ PowerPoint เสนอว่างานวิจัยของตัวเองทำไปถึงไหนแล้ว มีความคืบหน้าอะไร มีปัญหาตรงไหน และจะทำอะไรต่อไปในอนาคต ก็เราจะต้องมาเสนองานเนี้ยค่ะ ทุกวันพุธนะคะ ทุกเช้าวันพุธ เรียกว่าทุกคืนวันอังคารเนี่ย ทุกคนก็จะมานั่งเครียดกันแล้วว่า ทำ PowerPoint ส่งอาจารย์ทันไหม ทันไหม อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> จะบอกว่า ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าไฟไม่ลนก้น เขาก็ไม่ทำเหมือนกันนะคะ ก็มีอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามีแต่ที่ไทยนะ <laughs> นี่ก็มีไปกินซูชิกับเพื่อนในแลบด้วยนะคะ นี่ก็เป็นซูชิ100 เยนครั้งแรกของเรา แล้วคือมีการแข่งกันนะคะว่าใครกินได้เยอะที่สุด ปรากฏว่าอะไร ปรากฏว่าเราและซีเวนนะคะ สาวจีนรูมเมทเรา ก็คือกินได้เยอะในปริมาณที่พอๆกับเพื่อนผู้ชายในแลบเลย <laughs> ดูจากความสูงของจานข้างหน้าเรานะคะ แต่ละคน เนี่ยน่าจะเกินประมาณ 10 ปะ 10 up 10 up นะคะ 10 up 10 จาน up นะคะ กินจนแบบเพื่อนผู้ชายก็คืองงว่าเฮ้ย นี่เป็นผู้หญิงทำไมกินผิดมนุษย์ขนาดนี้ <laughs> มันทำไมอะเป็นผู้หญิงก็กินเยอะได้ไหม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Namja. Happy birthday to you. Blow the candle.
นี่ก็ผ่านจากแลบนะคะ ก็มาถึงรูมเมทกันบ้าง นี่เป็นกลางเดือนธันวา ก็คือเป็นวันเกิดเราพอดีนะคะ เพื่อนรูมเมทเราก็จัดงานปาร์ตี้อะไรให้เรานิดหน่อย แล้วก็แต่ละคนมาก็โวยวายสุดๆนะคะ <laughs> ที่ก็คือที่มหาลัยเราเนี่ยมีหอพัก2แบบ ก็คือแบบห้องเดี่ยว แล้วก็แบบหอรวม ก็คือแบบบ้านที่เราอยู่นั่นเอง ห้องเดี่ยวก็เหมือนหอทั่วไปค่ะ ก็มีห้องน้ำห้องนอนของใครของมันเนาะ ส่วนแบบบ้านแบบ share house ที่เราอยู่นะคะ เป็นบ้านรวมค่ะ เป็นบ้าน2ชั้น ก็หลังนึงเนี่ยมีนักเรียนต่างชาติ 6 คน แล้วก็มีนักเรียนญี่ปุ่น 2 คนนะคะ ในบ้านก็จะมีห้องครัว ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่นที่เป็นแบบ share house เนาะ แล้วก็ห้องนอนเป็นห้องนอนเดี่ยวนะคะ แยกของใครของมัน ในห้องนอนก็จะมีโต๊ะให้ทำงานอะไรอย่างงี้ มีตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างงี้อยู่ข้างในห้องด้วย ซึ่งการที่มันเป็นบ้านรวมแบบเนี้ย มันก็จะทำให้เราได้เพื่อนใหม่ แล้วก็ทำให้เราสนิทกันได้เร็วมาก แล้วก็สนิทกันมากด้วยค่ะ ก็คือเจอกันทุกเช้า กลางวัน เย็นก็เจอ ทำกับข้าวก็เจอนะคะ ก็เรียกว่าเหมือนกับให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านเลยนะคะ อยู่กับเพื่อนรูมเมทแบบเนี้ย เราสนิทกันเร็วมาก แล้วก็จัดปาร์ตี้กันบ่อยมาก <laughs> ดูจากรูปก็รู้นะคะ นี่ก็คือเปลี่ยนชุดไปแล้วนะคะ หลายปาร์ตี้เหลือเกิน แล้วเราก็มาเที่ยวกันอีกแล้ว ทริปนี้นะคะ เป็นทริปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่เกาะโนโตะค่ะ เกาะโนโตะเป็นเกาะที่อยู่ใกล้กับเมือง Kanazawa นั่นเองนะคะ แล้วก็ขับรถ ไปเที่ยวกันก็มีเรามีเบนแล้วก็มีเพื่อนในแลบอีก3คนค่ะ เราต้องลากเบนไปด้วยเพราะว่านางพูดภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นเก่งนะ <laughs> คนในแลบเราไม่พูดภาษาอังกฤษเลยนะคะ เราไม่สามารถสื่อสารกับเพื่อนได้รู้เรื่อง เราก็เลยต้องพูดชวนเบนไปด้วยนะคะ
อีปลาหาแม่งไม่ทำอะไรเลย ว่ายแต่ใต้ท้องฉลาม
ที่
ใช่ เลยอ่ะปากมัน
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเกาะโนโตะนี้นะมีสัตว์น้ำมากกว่า 40,000 ตัว เกือบเกือบ 500 สายพันธุ์เลย ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ที่อาศัยบริเวณรอบๆเกาะโนโตะเนี่ยแหละค่ะ ก็มีทั้งปลาวาฬ ฉลาม โลมา หมึก กระพรุน เพนกวิน สิงโตทะเล นาก เยอะแยะมากมายนะคะ ก็เรียกว่าเป็นที่ที่เหมาะสำหรับเด็กๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ รอบนี้เรามีวิดีโอ ไม่ธรรมดา ต่อมานะคะ รูปนี้คืองานแสดงของเพื่อนชาวอินโดนีเซีย ก็ในรูปเนี่ยเป็นงานรวมตัวนักเรียนต่างชาติค่ะ ในรูปเป็นช่วงที่เพื่อนชาวอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นรูมเมทของเรา เขาทำการแสดงร้องเพลงด้วย เราก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ ก็คือนางร้องเพลงประสานเสียงกับชาวอินโดนีเซียทั้งหมดเลยนะคะ ในรูปนี้เป็น คนอินโดนีเซียหมดเลย ทริปทัศนศึกษาสวนสัตว์อิชิกาวะเป็นทริปทัศนศึกษากับคลาสภาษาญี่ปุ่นของเราอีกแล้ว คราวนี้เราไปกันที่สวนสัตว์กันบ้าง <laughs> สวนสัตว์อีกแล้วนะคะ ก็เป็นสวนสัตว์ประจำจังหวัดอิชิคาวะนั่นเอง ไปดูสัตว์ต่างๆ มีสัตว์หลายประเภทเลยค่ะ
Merry Christmas! We're having Christmas party here! Yay! 早く食べたい
คริสต์มาสปาร์ตี้กับรูมเมทอีกแล้ว หอเรามีแลกของขวัญวันคริสต์มาสในราคาไม่เกิน100เยนหรือประมาณ30บาทด้วยนะคะ ก็สนุกสนาน ตามประสาเด็กหอค่ะ แล้วก็จากคริสต์มาสนะคะ ก็เดินทางมาถึงปีใหม่ แต่ปีใหม่นี้ไม่ธรรมดา <laughs> เพราะเรามีทริปไปเที่ยวโตเกียวกับเพื่อนรูมเมทสาวชาวเวียดนามจังนั่นเองนะคะ เราจะไปเที่ยวกันแบบนั่งรถไฟหวานเย็นจาก Kanazawa ไปโตเกียวด้วย การใช้เวลาประมาณ 7-8 ชั่วโมงเนี่ยถ้าจำไม่ผิด และต่อรถไฟประมาณไม่ต่ำกว่า 3-4 รอบนะคะ ต่อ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 ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเราผู้ที่ไม่เคยใช้อินเทอร์เน็ต ไม่เคยใช้โทรศัพท์ Wi-Fi ในโทรศัพท์เลย จะต้องเดินทางแบบคนย้อนยุคนะคะ แบบคนยุค 90 คือยุคที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต ทุกอย่างเก็บรวบรวมอยู่ใน map ในโทรศัพท์อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ มาดูกันว่าเราจะไปรอดกันถึงขนาดไหน <laughs> บอกเลยว่าทางทริปมีประสบการณ์ที่เราไม่เคยลืมแบบไม่อาจลืมได้อยู่ในนั้นด้วย จะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยววันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Do you want to say something with sightseeing?
Hello. Yes, sightseeing <laughs> with a lot of tunnel. <laughs>
次は、